บิ๊กไบค์อ่ะคนจะมองว่าแม่งโคตรอันตรายเลย เพราะว่าเราเห็นข่าวตลอด รถบิ๊กไบค์แพงๆ มักจะแรงและอันตรายนะครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาวิเคราะห์มาคุยกันแล้วนะครับ ใครอยากเสริมคอมเมนต์เพิ่มเติมเลยก็เม้นต์ข้างใต้ได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอพูดจั่วหัวเรื่องนี้เลยว่าบางคนจะได้ยินคำว่าเอ้ยบิ๊กไบค์มันอันตรายนะ โดยเฉพาะรถที่มันแพง เพราะมันมักจะแรง แล้วมันก็จะอันตรายจริงไหม ก็มาพูดคุยแหละเอาว่าตามจริงนะครับ คือส่วนตัวในความรู้สึกของผมเนี่ย ในจุดที่ผมอยู่กับบิ๊กไบค์บางคนบอกพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า ก็ผมขายบิ๊กไบค์นี่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ คือถ้าเกิดใครได้สัมผัสหรือใครได้มีโอกาสได้ขี่บิ๊กไบค์มันจะเป็น feeling ที่เออ เรารู้แล้ว feel เนี้ย รู้สึกว่ามันปลอดภัย รู้สึกมันดีกว่าในการที่เราจะใช้ในการเดินทางไกลๆนะครับ ผมมีเขาเรียกว่า ผมน่าจะถูกปลูกฝัง ถูกถ่ายทอดความรู้สึกความคิดนี้มาจากตั้งแต่รุ่นคุณพ่อผมเลย คือผมมีโอกาสได้ขี่บิ๊กไบค์เนี่ยตั้งแต่น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ในโจทย์ที่ว่าเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ หรือว่าออกทริปนะครับ เอาง่ายๆเลยออกทริปขี่ไปคาราวานเลย ถ้าเกิดคนทุกคนเป็นมอเตอร์ไซค์หมด เรารถยนต์ไปมันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย อาจจะตามไม่ทัน หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ feel ของความรู้สึกที่ได้ออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าเลือกได้ก็เอารถที่มัน เอาว่าแต่จริงรถที่มันแรงที่มันแพงไว้ก่อน เพราะรถที่แรงและแพงมักมากับระบบ safety ที่มันเยอะพอสมควรเลย ขนาดนี้ความคิดนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัย สิบ กว่าปีเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งสมัยนั้นนะมอเตอร์ไซค์ เอ บี เอส ก็ไม่มี traction control ก็ไม่มี แทบจะเป็นเครื่องยนต์ติดเฟรมแล้วก็วิ่งได้เลย แต่สิ่งที่ในรถใหญ่รถแรงๆเนี่ย เอาว่ารถเดิม standard มาจากโรงงานเลยนะครับ จะมีการใช้พื้นฐานของเรื่องของเบรก จากปกติรถเล็กนะ เบรกสูบเดียวหลังเป็น drum สูบในที่นี้คือลูกสูบคาลิเปอร์ลูกสูบเดียวนะครับ พอ สี่ร้อยซีซี ขึ้นมาหน่อย เออเป็น disc คู่ แต่โอเคคาลิเปอร์อาจจะเป็นคาลิเปอร์สอง pot นะ แต่ได้สองข้างรวมกันเป็นสี่ pot แต่ถ้ารถตัวแรงตัวแพงเนี่ย ได้ disc คู่เหมือนกัน แต่คาลิเปอร์เบรกหน้าเนี่ย จะเป็นสี่ pot เลย ซึ่งรวมกันสองข้างอาจจะเป็นแปด pot การเบรกอะไรหลายๆอย่าง มันเป็น feel ที่ดีกว่า เขาเรียกว่า feel ที่ดีในที่นี้คือเกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดเหตุกระทันหัน จังหวะที่กำเบรกรถมันจะเสียอาการน้อยกว่ารถที่เอาว่าช่วงล่างไม่ถึงอะว่าจริงนะครับ ทั้งโช้คทั้งช่วงล่าง ซึ่งมันเป็น feel ที่เออถ้าเกิดใครขี่มอเตอร์ไซค์มาจะสัมผัสได้ตั้งแต่ในยุคนั้นแหละ แต่เปลี่ยนถ่ายมาจนถึงทุกวันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ยืนถ่ายนะครับ อย่าบอกว่า ยี่สิบ ปีเทคโนโลยีของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มันไปไกลมากๆ โดยเฉพาะในวงการในตลาดของรถบิ๊กไบค์นะ รถเล็กเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากเต็มที่ก็มี เอ บี เอส หน่อย บางรุ่นมีแค่ล้อหน้าอย่างเดียว บางรุ่นล้อหลังไม่มี แต่พอบิ๊กไบค์เนี่ยยิ่งแพงเขายิ่งจัดเต็ม แล้วผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ เรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ยุคของรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก่อนหน้านี้เราจะได้ยิน เอ้ยไอ้นี่กักไว้ขายปีหน้า ไอ้ไอ้เนี่ยกักไว้ขายอีกสิบปีข้างหน้าเลยว่านไปในฟังก์ชัน option ต่างๆ แต่พอมาปีนี้ผมสัมผัสได้เลยหลายรุ่นหลายรุ่นเนี่ย เขาจัดเต็มมาเลย ไม่กักแล้วเพราะว่าอีกสิบปีเนี่ยรถยนต์อ่ะรถไฟฟ้าถ้าต่างประเทศคือเทรนด์มันมาเรียบร้อยละบ้านเราอาจจะยังไม่รองรับเรื่องสถานีชาร์จรถไฟฟ้าเป็นของเล่นของคนรวยนะไม่ใช่ของเล่นสำหรับไม่ใช่ของใช้ทั่วไปที่ควรจะมีณปัจจุบันในประเทศไทยแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ตามมาติดๆเทรนด์ต่างประเทศอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเพราะว่าพูดถึงคำว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือใช้เดินทางเนี่ยเขาเป็น hobby และเสียงเครื่องสันดาปมันได้ emotional มากกว่าในความรู้สึกของนะคนที่ขี่ยุคนี้นะโอเครถไฟฟ้ามันก็ดีแหละโลกไม่ร้อนไอเสียสะอาดนะครับข้อจำกัดเรื่องการชาร์จนิดนึงแต่ feeling ของความที่ปับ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 เดินเบาดับไม่ดับเนี่ย รถไฟฟ้ากดปุ๊บมันเงียบกิ๊บเร่งปุ๊บเงียบกิ๊บอาจจะมีเสียงวี่วี่วี่ของมอเตอร์หน่อยมันก็อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันอาจจะไปเทรนที่ช้ากว่ารถยนต์แต่รถยนต์เนี่ยคือมันไปแล้วเพราะว่าถ้าพูดถึงการโจทย์การใช้งานเนี่ย รถยนต์มันจำเป็นจริงๆแล้วก็ควรจะเป็นนะเพราะว่าเรื่องอนาคตปัญหาโลกร้อนใน ผมว่าโควิดน่ากลัวเลยนะแต่ตอนนี้ global warming หลายๆอย่างที่ต่างประเทศเขาคุยกันอนาคตเนี่ย โลกร้อนมันมาแน่นอนถ้าเรายังใช้รถน้ำมันอยู่นะเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้ามันต้องมาแหละว่าตามจริง นี่เลยย้อนกลับมาว่า ยุคเนี้ยผมว่าในช่วงยุค สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ สเปคฟังก์ชันรถค่ายผู้ผลิตมักจะจัดเต็มมาเลย นั่นทำให้ที่ผมบอกนะครับสมัยก่อนก็ว่าเบรกใหญ่ก็เท่แล้วนะ ยางใหญ่เบรกใหญ่ feeling ดีละแต่สมัยเนี้ยนอกจากยางใหญ่เบรกใหญ่มันมีฟังก์ชันเรื่องตัว dynamic หลายๆอย่างนะครับใครมีโอกาสได้ขับพวกรถอย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมมีโอกาสได้ไป ขี่ตัว Harley Pan America นะครับ Harley Pan America เรียก Harley นะเอาให้ตรงตรงอ่านให้ถูกต้องละกันเดี๋ยวโดนแซวอีก ผมอึ้งอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาสิบกว่าปีนะครับเราจะได้ยินเสมอเลยว่าคลัตช์ มีไว้กำ เฉพาะออกตัวกับกำลังจะเบรก กำลังจะเบรกในที่นี้คือไม่ใช่กำลังเบรกกำลังจะหยุดล้อกำลังจะหยุดหมุนนะครับเราถึงกำเบรกได้เพราะว่าคำว่า engine brake เป็นสิ่งสำคัญที่ผมว่าเป็น basic พื้นฐาน ของมอเตอร์ไซค์เลยที่ว่าคุณต้องใช้ engine brake ในการชะลอรถหรือการหยุดเพราะว่าอาการเขาเรียกว่า feeling ของการ engine brake หน่วงไว้เนี่ยมันจะเป็น feel ที่สั้นกว่านิ่งกว่าเสียอาการน้อยกว่าใช้เบรกล้อเพียวๆนะครับ แต่มาในยุคนี้ล่าสุดที่ผมไปลองที่ผมบอก Pan America ในพื้นดินดินเลยนะครับไม่ใช่พื้นถนนที่แบบยางมันกริบนะพื้นดินโคลนเลยซึ่งเอาว่าพร้อมลื่นตลอดเวลาเปิดเปิดคันเร่งแรงๆล้อหลังตะกุยหินตะกุยดินขึ้นมาเลย แต่วันนั้นสถานีที่ผมลองได้ทดสอบ ทาง instructor นะครับบอกเลยว่า ลองเบรกแบบ fully brake และ fully กำคลัตช์คำว่า คือเอาง่ายๆเลยคือ เราขับมาความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เรามั่นใจนะครับ แล้วพอเราจะเบรกเบรกในที่นี้คือไม่ใช่ค่อยๆเบรกนะ เบรกฉุกเฉินคือกำ กำแล้วเหยียบพร้อมกันเลย ดูว่าอาการมันเป็นไง ในความรู้สึกแวบแรกของผมขึ้นมานะ โห สละยานแน่นอน เพราะว่ากำคลัตช์ไม่ใช้ engine brake ความเร็วมา หกเจ็ดสิบ พื้นดิน ยังไงก็แหก ในความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คุ้นเคยกับการใช้ engine brake มาตลอด ปรากฏว่าผมเห็นทาง instructor ทำให้ดูละ ทางครูฝึกทำให้ดูนะครับ เออ ไปได้ไงวะ แอบดูรอบสองเขาแอบปล่อยคลัตช์หรือเปล่า เขา fully ชนิด fully กำเบรกให้ล้อล็อกเลยนะ ให้ เอ บี เอส ทำงานเลย และที่สำคัญกำคลัตช์ด้วย โดยที่เครื่องยนต์ไม่มี engine brake เลย ไปได้ อ่ะ เขาไปได้ เราลองบ้าง ทุกคนต้องลองหมดนะครับ ซึ่งพอผมลองดูผมคิดว่าอาการที่มันไม่มี engine brake ลัง และโดยเฉพาะการเบรกฉุกเฉินเนี่ย มันต้องมีอาการหลาย ๆ อย่างที่มันออกมา ออกมานะครับ ให้เรารู้สึกเสียอาการและตกใจจนเราต้องเกร็ง เกร็งไม่ให้ล้มนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาบอกว่าโอเค ด้วยความที่ตรงนั้นมันเป็น enduro นะครับ ให้ฝึกขี่ก็คือถ้าปล่อยแขนสบาย ๆ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหลัง เพราะเวลาจังหวะเราเบรกเราจะโยนตัวไปข้างหน้า ถ้าเรายืนขี่ผมเนี่ยโอกาสที่เราจะม้วนไปข้างหน้าสูง ยิ่งถ้าเบรกกระทันหัน ให้หย่อนก้นมาข้างหลัง เอาก้นเนี่ยไปแตะกับทางเบาะ passenger นะครับ แล้วกำเบรกให้สุด fully ไปเลย เหยียบเบรกให้สุดเลย ซึ่งผมลองดู รู้ละ เอ บี เอส ทำงานตึ๊ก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 แต่เชื่อไหมครับ รถมันไม่เสียอาการ แล้วผมไม่รู้สึกว่าผมต้องเกร็งจนกระทั่งเขาเรียกว่าเกร็งไม่ให้รถล้มอ่ะ มันก็เออ มันก็เบรกเออเหมือนเราขับรถยนต์อ่ะ ขับมาความเร็วร้อยแล้วเราก็กดเบรกกระทันหันเลย แล้วก็พอรถมันใกล้หยุด เราก็ค่อยเหมือนเหมือนค่อยเกร็งเลี้ยง เพราะว่ารถมันยังมีในความเร็วรถมันยังมีbalance อยู่ ผมขับมาประมาณนั้นยังไม่กล้านะ ขับมาแค่ประมาณห้าหกสิบโดยประมาณนะครับ แล้วก็เบรกจนเออมันก็ระยะเบรกมันก็ไปกึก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  เอ บี เอส นี่ทำงานแบบเต็มระบบเลย แล้วก็ค่อยประคองนะ พอหลังจากความเร็วที่ต่ำกว่า ยี่สิบละ เราก็ประคองจอดก็งง เฮ้ย เออว่ะ ซึ่งพอได้คุยกับทางครูฝึกครูฝึกเขาบอกว่ารถสมัยใหม่มันไฮเทคมาก ไฮเทคจนชนิดที่ว่า Engine Brake ในสิ่งที่เราจำได้ว่ามันต้องมี ไม่ว่าจะ Enduro ในสนามหรือท้องถนน แต่ถ้าโจทย์ของการเบรกกระทันหันเนี่ย อันนี้พูดถึงระบบเบรกนะ การขับขี่จริงๆแล้วอะสุดท้ายยังไง Engine Brake มันยังต้องมีถ้าเราใช้บนท้องถนนนะครับ หรือว่าวิ่งในสถานการณ์ Engine Brake ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่นี้พูดในสถานการณ์ฉุกเฉินว่าเราต้องเบรกกระทันหันน่ะ ซึ่งเขาบอกเลยว่า Engine Brake มันเป็นภาระในการช่วยเบรกไปเรียบร้อยแล้ว ผมบอกหา เป็นความคิดที่ผมเปลี่ยน พอได้ลองปุ๊บ โอ้โห ผมเปลี่ยนมันได้เปิดโลกเลยนะ เออว่ะ เทคโนโลยีมันมาถึงสมัยนี้แล้วนะครับ คือมันไม่ได้ทำได้ทุกรุ่นนะ ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนในคลิปที่แล้วบอกไม่ใช่ว่าเห็นคนเห็นผมทำอย่างนี้แปลว่าเอ้ยทุกรุ่นทำได้หรือเปล่า มันเฉพาะรถที่มีฟังก์ชันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เขาจะเรียกว่าพวกเบรก dynamic พวกระบบเบรก เอ บี เอส แบบขั้นกว่า ไม่ใช่ว่ารถทุกคันที่มี เอ บี เอส จะทำได้ เพราะว่า อย่างรถรถในตลาดทั่วไปที่ราคาไม่ได้สูงมากคำว่า เอ บี เอส อะมีไว้บังคับเพราะกฎหมายบังคับให้รถต้องมี เอ บี เอส แต่คำว่า เอ บี เอส เวอร์ชันหนึ่ง เอ บี เอส เวอร์ชันสอง เอ บี เอส เวอร์ชันสาม หรือ The เอ บี เอส ไปเลยนะครับ ที่แบบเป็นโคตร เอ บี เอส เลยอะในแต่ละรุ่นในแต่ละราคาในแต่ละ segment มันไม่เหมือนกัน ไอ้ที่ผมบอกทำนี่คือผมทำอยู่ในคือคือเทคโนโลยีของระบบเบรก เอ บี เอส สูงสุดละมันถึงกำคัดที่เพื่อตัดตัดกำลังจากเครื่องยนต์ตัดภาระ Engine Brake ทิ้งไปเลยแล้วใช้เบรกเพียวๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งแต่ที่ผมดูตอนนี้ก็น่าจะมีแฮนด์อเมริกา และที่ถามถามมาก็มี Harley เอ้ยไม่ใช่ Harley บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส นะครับที่ทำได้ในโฉม หนึ่งสองห้าศูนย์ นะ ผมไม่แน่ใจว่าแต่พวกดูคติ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลยังไม่ได้ลอง แต่จากที่ดูผมดูจากระบบเบรกเขาก็ใช้ Bosch ที่น่าจะเป็น Bosch เหมือนกันนะ ของ Bosch นะครับ ก็ถ้าเหมือนกันก็น่าจะทำได้ อันนี้เดี๋ยวต้องหาข้อมูลเดี๋ยวผมมาบอกให้ฟังอีกทีนึง ผมเลยบอกว่านี่แหละคือสาเหตุว่า เฮ้ย นี่เรามันคือระบบเบรกของรถที่แพงนะ หรือรถที่อยู่ในคลาสพรีเมียมเลย ซึ่งมันในในมุมกลับกัน ถ้าสถานการณ์นั้นที่ผมบอกอะถ้าเอารถรุ่นอื่นที่เป็นระบบเบรก เอ บี เอส อย่างเดียวมาลอง กำคลัตช์กำเบรกด้วย ยังไงก็แหกครับ ยกเว้นคุณจะต้องเป็นคนที่เก่ง คือเขาเรียกว่ามีทักษะในการคุมรถ ในการแก้ปัญหาแก้อาการ Enduro ได้แบบอย่างชัดเจนอะรถไม่ต้องมีเบรก เอ บี เอส เลย เขาก็เอาอยู่นะครับ แต่พูดในโจทย์อย่างผมเนี่ย เป็นคนที่ขี่ Enduro ไม่เป็นเลยดีกว่า เพราะว่าเราอยู่กับทางถนนมาตลอด แล้วก็มีภาพจำกับ Enduro ที่ทำให้ขนลุกมานิดหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้คิดที่จะฝึกหรือว่าได้แบบได้มีโอกาสไปเรียนหรือว่าไปเข้าป่าบ่อยๆ ก็เลยไม่ได้เอาว่าขี่ตีว่าเป็น Enduro ไม่เป็นเลยดีกว่า <laughs> แต่รถมันสามารถทำให้การเบรกฉุกเฉินของผมมันนิ่งขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเปลี่ยนกับสมัยก่อนนะ อย่างที่บอกว่าผมยังมีความคิดว่ารถยิ่งแรงยิ่งแพงระบบเบรกมันยิ่งดี แต่สมัยก่อนเนี่ยที่ผมคุยกันเพื่อนๆด้วยกันนะมือใหม่จ๋าเลยจะแนะนำให้เริ่มจากรถคลาสไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี นั่นแหละดีที่สุด เพราะว่าโอเคเรื่องด้วยกำลังเรื่องการใช้เบรกอะไรอย่างเบรกมันดีจริงๆแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีทักษะยังไม่มีเบรกเขาเรียกว่าเอ้ยยังใช้เบรกที่ถูกต้องไม่เป็นการใช้ engine brake ไม่เป็นมันก็อันตรายอันนี้พูดถึงในสมัยก่อนนะครับแต่พอสมัยนี้เนี่ยระบบเบรกมันชนิดว่ามือใหม่จ๋าคือโอเคถ้าเกิดเราจะ hard enduro เลยอันนั้นยังไงก็ต้องเรียนหรือแม้กระทั่ง basic riding อะไรยังไงเราก็ต้องมีนะครับแต่พูดถึงกรณีที่ฉุกเฉินอะรถมันช่วยเราได้เยอะจริงๆอันนี้แค่พูดถึงระบบเบรกยังไม่รวมถึง cornering เอ บี เอส นะครับที่กำเบรกกระทันหันในโค้งได้เลยหรือว่า traction control ที่กันล้อหน้ายกกันล้อหลังสไลด์เนี่ยโอ้โหซึ่งระบบละเอียดมากๆอันนี้มันก็กลายเป็นว่ารถมันยิ่งแพงรถมันยิ่งแรงฟังก์ชันมันต้องยิ่งดีตามราคาแล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่ละซึ่งพอผมมานั่งดูเนี่ยถ้าเรามาอ่านอันนี้คือในโลกของผมโลกที่มีโอกาสได้ทดสอบรถไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าทดสอบใช้คำว่ามีโอกาสได้ลองขับลองขี่รถเกือบทุกรุ่นในตลาดดีกว่าในในจุดที่ผมยืนอยู่นะผมเลยมีความรู้สึกว่าเออว่ะ แต่ละรุ่นมันก็จะเป็นตามราคารถแพงมันมีฟังก์ชันที่ดีกว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดจะบอกรถถูกใส่ฟังก์ชันดีเขาจะเอาอะไรไปกำไรครับเพราะว่าที่สิ่งที่มันแพงมันแพงกับพวกฟังก์ชันของที่มันติดรถมันนี่แหละ แต่พอเรามาดูในโจทย์ที่ เราดูในข่าว ขอตั้งย้อนกลับไปขอพูดย้อนกลับไปในคำถามแรกที่ผมพูดเลยนะครับ ดูในข่าวดูใน Facebook เนี่ยบิ๊กไบค์อันตรายเนี่ยบิ๊กไบค์เกิดเหตุอีกแล้วบิ๊กไบค์เนี่ย เลิกขายเลิกจดทะเบียนบิ๊กไบค์ไปเลยเพราะว่ารถบิ๊กไบค์เป็นรถที่อันตรายคือพอเราได้อ่านได้เสพข่าวพวกนี้ผมก็มานั่งนึกย้อนว่าเออมันอันตรายจริงไหมวะโอเคใช่ถ้าเกิดเจอพวกห้าวอ่ะ ไม่จำเป็นต้อง รถเล็กรถใหญ่บิ๊กไบค์หรือรถยนต์หรอกเอาว่าพวกห้าวพวกที่ผมจะบอกเสมอเลยว่าคนที่มักจะเกิดอุบัติเหตุมักจะเกิดกับไอ้พวกคนเก่งนี่แหละ <laughs> แต่กลับกัน คนที่แบบมือใหม่จ๋าเลยผมสังเกตได้เลยอุบัติเหตุนะโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในรถยุคใหม่ๆที่มีระบบ safety เต็มขนาดนี้นะ ไอ้พวกไม่เก่งนี่แหละกลับไม่เคยเกิดเหตุเต็มที่ก็แค่อุ๊ย ลื่นล้มหรืออารมณ์แบบล้มแปะใช้คำว่าล้มแปะคำว่าล้มแปะกับอุบัติเหตุน่ะมันเหมือนจะเหมือนกันนะแต่ผมว่ามันต่างกัน อุบัติเหตุหนักเลยผมว่ามักเกิดจากพวกคนที่คิดว่าตัวเองเก่ง ตรงนี้ผมจะคิดเสมอว่าเราขี่มอไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะรถยนต์ก็เหมือนกันผมจะคิดในแง่ร้ายตลอดพร้อมจะเบรกพร้อมจะเอ้ยเนี่ยรู้ละรู้ละไอ้รถเนี่ยมันต้องลักไก่ขึ้นสะพานกลับรถแน่เลยเราชะลอเลยไม่ต้องรอให้มันปาดเรารู้แล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้แน่นอนไอ้นี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลนมาขวางหน้าไอ้นี่ต้องเบียดเราแน่เลยไอ้นู่นไอ้นั่นอันนี้ต้องออกจากซอยโดยไม่มองเราแน่เลย มันต้องคิดอย่างนี้ตลอด สังเกตว่าคนที่กลัวมือใหม่มักจะไม่เกิดเหตุเพราะว่าเขามีเขาเรียกว่า มีสติ ในการคิดว่าเออมันมันจะเกิดเหตุนะกลัวไว้ก่อนปลอดภัย แต่กลับกันคนที่บอกแม่ไม่กลัวหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลบหักหลบได้เรามีทักษะแบบหักหลบไปหักหลบมาเราเรียนมาเต็มที่แล้ว แม่โอกาสพลาดบางทีมันก็มีผมจะไม่พูดว่าในสนามเขายังล้มกันเลยนะเพราะว่าในสนามเขาว่าล้มเพราะว่าเขาเกิน limit เพื่อการแข่งขันนะครับแต่ในโจทย์วิ่งบนท้องถนนอย่างเราๆเนี่ยเราโจทย์ของเราคือไปจากจุด A ไปจุด B โดยที่ปลอดภัย เวลาไม่ได้แข่งกับใครนะครับคุณจะยืนความเร็วยืนพื้นหนึ่งร้อยยี่สิบกับคุณความเร็วยืนพื้นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากจุด A ไปจุด B สมมุติระยะทางประมาณสองร้อยกิโลเมตรนะครับ ไอ้วิ่งยืนพื้นหนึ่งร้อยหกสิบอาจจะถึงเร็วกว่ายืนพื้นหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มที่เลยก็ห้านาทีถึงสิบนาทีเผลอๆไม่ถึงด้วยซึ่งอย่างที่บอกมันไม่โจทย์เหมือนในสนามนะที่ว่าเอ้ยเนี่ยคุยกันเป็นเสี้ยวเสี้ยววินึกภาพไหมเขาหูที่หนึ่งที่สองที่สามแข่งกันจะแบบ ไม่ได้คุยกันเป็นเป็นวินาทีนะครับคุยเป็นเสี้ยววินาทีกันอีกเฉือนกันแบบสิบวิเสี้ยววินาทีอะนึกภาพมันมันก็เลยเป็นโจทย์ที่มันต่างกันนั้นเรื่องล้มมันก็อาจจะแบบ คือต้องล้มหา limit ลุ้นล้มเกิน limit มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่การใช้งานบนท้องถนนอย่างที่บอกสำคัญคือห้ามห้าว กลับมาในเรื่องที่ผมไปอ่านในสื่อต่อคนมักจะตั้งภาพสร้างมองมุมของภาพเนี่ยผมพอพูดได้เลยว่า ตอนเนี้ย บิ๊กไบค์อ่ะคนจะมองว่ามันโคตรอันตรายเลยเพราะว่าเราเห็นข่าวตลอดแต่ต้องยอมรับอย่างเลยว่าผมว่าข่าวบิ๊กไบค์เกิดเหตุมันขายได้ อันนี้อาจจะมองโลกในแง่ดีหรือเปล่าแต่ ถ้า คุณสังเกตดีๆ ก่อนในโลกเนี่ยจะมีบิ๊กไบค์ ไม่ใช่ในโลกนี้ก่อนประเทศไทยจะมีบิ๊กไบค์ขึ้นมาฮือฮาเหมือนเนี่ยห้าหกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นตลอดเวลา มันไม่ใช่ก่อนนั้นนั้น ทุกวันนี้ก็ยังเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเราฟังจอสอร้อย ถ้าเราฟังข่าวที่แบบเป็นข่าว real time นะ บนท้องถนนเราจะได้ยินเนี่ย อ้าว ไอ้นี่รถชน รถชนเนี่ยชนกันทั้งวัน มอไซค์ มอไซค์ในที่นี้คือไม่ใช่บิ๊กไบค์นะ มอไซค์เล็ก ก็ล้มก็ชนกันทั้งวัน สิบล้อก็ชนกันทั้งวัน เอาว่าอะไรที่ อยู่บนท้องถนนน่ะ มันเกิดเหตุแทบจะทั้งวัน จอดรถอยู่เฉยๆ คน ไฟแดงมาชนตูดยังมีเลย คือมันเกิดเหตุอย่างนี้ทั้งวันนะครับ แต่ พอมันเป็นบิ๊กไบค์เนี่ย หนึ่งคันมันเป็นข่าวแน่นอน แล้วมันเป็นข่าวที่คนมักจะแชร์ แล้วคนจะยิ่งเป็นโลกโซเชียลนี่ คนยิ่งเข้ามาด่า คนยิ่งมาเสนอความคิดเห็น คนออกความเห็น ไม่ใช่เสนอความ ออกความเห็นเนี่ย engagement มันยิ่งเพิ่ม มันเลยยิ่งดัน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  ทำให้รู้สึกว่าข่าวมันขายได้ ในความรู้สึกผมนะ อันนี้อาจจะมีคนเห็นต่าง หรือว่าอาจจะด่าผม อันนี้ก็ อันนี้ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ เพราะว่า คือเราไม่ได้เข้าข้างบิ๊กไบค์นะ แต่เรามองว่า เฮ้ย มันก็ไม่เสมอไปนะ คือผมก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่า คนไทยขับรถน่ากลัว ใช้คำว่าคนไทยนะ แต่พอคนไทยที่ขับรถน่ากลัวคนนั้นมาได้ขับบิ๊กไบค์แม่งเลยยิ่งโคตรน่ากลัวเข้าไปใหญ่ เพราะว่าพวกนี้คือพร้อมเป็นหน่วยกล้าตายแล้ว คือแบบไม่เป็นไรพลาดแล้วเดี๋ยวค่อยเกิดใหม่ก็ได้ นึกภาพไหมโอเค บางคนก็บอกว่าโอ้ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนื้อหุ้มเหล็ก เหล็กหุ้มเนื้ออะไรก็ว่าไป แต่ ก็ไม่รู้นะ ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งสำคัญนะ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่ต้องมี ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเลย สังเกตว่าต่างประเทศเราไปญี่ปุ่นเนี่ย รถใหญ่ๆ รถเดินทางจะเป็นเคคาร์จะเป็นรถยนต์อะไรก็ว่าไป เพราะว่าการเดินทางของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาใช้รถสาธารณะ แล้วก็รถยนต์สี่ล้อ มอเตอร์ไซค์เหมือนเป็น hobby สกูตเตอร์เล็กๆ เหมือนวิ่งในซอย อเมริกาก็เหมือนกัน ถ้าไปอเมริกา คนจะขับรถใหญ่ๆหมด เพราะถนนเดินทางไกลมันกว้าง มอเตอร์ไซค์กลับกลายเป็น hobby เหมือนกัน คือต่างประเทศอ่ะ สองล้อมันคือ hobby ในหลายๆประเทศไม่ใช่ทุกประเทศนะครับ ในหลายๆประเทศสองล้อเนี่ยไม่ว่าจะเล็กใหญ่เป็น hobby รถยนต์น่ะคือยานพาหนะที่เราใช้เดินทาง แต่พอมาประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกบ้านต้องมีมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เล็กหรือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ คือยังไงทุกคนต้องมี คือว่าตามจริงเลยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้จอบตอบโจทย์การเดินทางแบบ เหมือนมีรถใช้ส่วนตัวอะไรได้ขนาดนั้นนึกไหมครับ โดยยิ่งถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยรถติดๆเนี่ย มอเตอร์ไซค์เดินทางจากจุด A ไปจุด B อาจจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่พอเป็นรถยนต์เนี่ยรู้นะจุด A จุด B ระยะทางเท่ากันเวลาเดียวกัน อาจจะเดินทางชั่วโมงครึ่งหนึ่งสองชั่วโมงเพราะรถมันติดมาก ผมต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ยังไงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ส่วนใหญ่ทุกบ้านมันต้องมี แต่บางคนก็มอง ผมก็งงนะ บางคนก็บอกเอ้ยเนี่ยรถบิ๊กไบค์อันตรายไปซื้อ ถ้าซื้อซื้อรถเล็กๆก็พอ คือคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดไม่ผิดนะ แต่คือส่วนตัวถ้าเกิดบอกว่าต้องเดินทางไกลๆหรือว่าต้องใช้ความเร็วจริงๆอ่ะ ผมว่ารถใหญ่ทั้งระบบเบรกระบบแซงระบบเร่ง ยังไงมันก็ปลอดภัยกว่านะ แต่อย่างที่บอกแหละ คือถ้าเจอเกิดเจอไอ้บ้าพวกที่ไอ้บ้าขับรถน่ากลัวเนี่ย ต่อให้ขับรถสิบล้อเลย มันก็อันตราย มันก็อันตรายนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับรถเล็กรถใหญ่หรอก คือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องขี่บิ๊กไบค์ต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะ บ่อยครั้งเลยที่ลูกค้ามาดูรถหน้าร้านนะครับ ลูกจูงพ่อแม่มาซื้อรถ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ พ่อแม่เขาก็จะบอกเลยว่า อู้ อันตรายไหม อย่างนั้น อย่างงู้น อย่างนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าโจทย์คุณสามารถเนี่ยขับรถยนต์สี่ล้อไปเรียนได้ ขับรถยนต์สี่ล้อไปดีที่สุด เพราะว่ายังไงรถยนต์ถ้าเราขับช้าขับเร็ว ขับเร็วเกิดเหตุมันก็อาจจะปลอดภัยกว่า มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่บิ๊กไบค์เดียวนะ มอเตอร์ไซค์หรือรถเล็กอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าโจทย์ว่าคุณจำเป็นต้องใช้จักรยานยนต์อย่างที่ผมบอกอะ การเดินทางด้วยจักรยานยนต์ที่จอดรถจักรยานยนต์มันหาง่ายกว่า หลายๆอย่าง ถ้าขับต้องจำเป็นต้องขับ ส่วนตัวผมก็ยังเชียร์ให้ขับพวกรถไม่ต้องเป็นบิ๊กไบค์พันซีซีอ่ะ เอาแค่ สามสี่ร้อยซีซี ระบบเบรกมันก็โอเคขึ้นในระดับหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ขับรถทุก segment จะรู้เลยว่าเออตัดพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือการขับขี่นะ เอาแค่ระบบเบรกพื้นฐานเหมือนในสมัยรถ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีอ่ะ ซีซีเท่านี้ประมาณนี้ ซีซีเยอะขึ้นมาหน่อยประมาณนี้ ซีซีที่เยอะขึ้นมาหน่อยมันก็จะเป็น feeling ที่มันต่างกันตามราคานะครับ ซึ่งนี้มันก็อยู่ที่โจทย์ของแต่ละคนละ โอเค วันนี้ก็มาทำเรื่องราวโดยประมาณนะครับ นี่ผมระหว่างยืนถ่ายผมแอบเสียวๆนะ เมื่อวานโดนตะขาบกัดในห้องเนี่ย ตรงนี้แหละยืนๆคุยๆอยู่ดีๆก็อ้อตะขาบมันไม่รู้เดินมาจากไหนเจาะจงมากัด ผมเข้าใจว่าพวกตะขาบพวกงูเวลามาเจอคนมันน่าจะหนีนะ อันนี้มันเจอผมมันวิ่งเข้ามากัดผมเลย <laughs> สงสัยอยากทักทาย โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับ ใครมีคอมเมนต์จะเห็นเหมือนเห็นต่าง เม้นต์มาบอกกันได้ แต่ขอนิดนึง คอมเมนต์เหน็บคนอื่น คอมเมนต์เหยียบคนอื่นให้จมดิน เพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิม อย่าทำ อย่าเม้น ผมแบนทิ้งหมดนะครับ เห็นต่างได้ แต่ต้องเห็นต่างอย่างมีสตินะครับ ไม่ใช่ว่าเหยียดคนหรือเหยียดคนอื่นนะครับ นี่ผมไม่โอเคในช่องผมนะ คุณด่าผมได้ แต่ถ้าเกิดคุณด่าลูกเพจในเม้นต์อื่นๆ ใต้คอมเมนต์ ถ้าผมเจอทีมงานผมเจอ ผมจับแบนโดยไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ